มีบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะ แม่ก็ขี้เหวี่ยง ลูกก็ขี้วีนนะคะ จนบางวันไม่รู้ค่ะว่าในบ้านนี้ใครกันแน่ที่เป็นวัยทองนะคะ เรามักกันคิดกันใช่ไหมคะว่าวัยทองนะมีแต่คนอายุมากเท่านั้นที่เป็น แม่ก็เคยคิดแบบนั้นค่ะ แต่พอสังเกตดูดีๆนะคะ วัยรุ่นหลายๆคนค่ะ ก็มีอาการคล้ายๆวัยทองอยู่เหมือนกันนะ ต่างกันแค่ว่าเขาไม่เรียกตัวเองว่าวัยทองค่ะ แต่เขาจะบอกง่ายๆว่าวันนี้หนูเป็นเมนนะคะ แม่ไม่ได้ว่านะว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องเหวี่ยงทุกครั้งที่เป็นเมนหรือเป็นวัยทองนะคะ แค่จะบอกว่าบางช่วงร่างกายของเราอ่ะมันก็ทำให้อารมณ์ของเราไวเป็นพิเศษเหมือนกัน ก็ทั้งแม่ทั้งลูกแหละ เผลอๆอ่อนไหวง่ายกว่าปกตินะคะ วันนี้มาดูกันเล่นๆค่ะว่าแม่วัยทองกับลูกวัยรุ่นเนี่ยมีอาการแบบคนวัยทองที่เหมือนกันกี่ข้อ เรื่องแรกค่ะ เรื่องการนอน แม่วัยทองค่ะ นอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับหลับตื่นตื่นนะร้อนก็รำคาญหนาวก็รำคาญนะคะลุกเข้าห้องน้ำก็บ่อยนะคะ บางทีนอนไปแล้วตีหนึ่งตีสองก็ตื่นแล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยนะเช้าตื่นมาก็เพลียหงุดหงิดทั้งวันนะส่วนลูกวัยรุ่นค่ะ ตีหนึ่งตีสอง ก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้ตื่นเพราะเข้าห้องน้ำนะคะ ตื่นเพราะยังเลื่อนมือถือค่ะ ดูคลิปค่ะ แชทกับเพื่อนค่ะส่องสตอรี่อยู่ พอนอนดึกเช้าก็ไม่ตื่น พอปลุกก็หงุดหงิดใส่กันอีก สรุป เช้าลุกขึ้นมาทั้งแม่ทั้งลูกง่วงเท่ากันค่ะ หัวเสียเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ว่าแม่บอกว่าแม่นอนไม่หลับ ส่วนลูกก็บอกว่าลูกยังไม่ง่วงนะคะเรื่องที่สองค่ะ หิวแล้วหัวร้อนหรือโมโหหิวนะคะ แม่ค่ะเลิกงานกลับมาเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิว ถามคนในบ้านเย็นนี้กินอะไรกันดี แล้วทุกคนตอบค่ะ แล้วแต่แม่ หรืออะไรก็ได้นะประโยคนี้แหละค่ะทำให้ฮอร์โมนแม่เด้งขึ้นมาทันทีเลย เพราะในความเป็นจริงอะไรก็ได้ ไม่มีอยู่จริงค่ะ เพราะพอแม่บอกว่างั้นไปกินสุกี้แล้วกัน ลูกตอบกลับปุ๊บไม่เอาหนูอยากกินหมูกระทะ ทีนี้ค่ะ ทั้งหิวทั้งโมโหครบเซตค่ะ ส่วนลูกวัยรุ่นค่ะ เลิกเรียนกลับมาหิวเหมือนกัน แม่ถามเบาๆ เอ้ามาแล้วเหรอเป็นไงบ้างลูกวันนี้คำตอบที่ได้คือ ก็เหมือนเดิมอ่ะ เสียงมันน่าไหมล่ะ ใช่ไหม ถ้าตัดเรื่องอายุออกไปนะคะสองคนนี้ค่ะ ท้องว่างอารมณ์เสียง่ายเหมือนกันเลย แต่คนหนึงเป็นแม่ค่ะ คนหนึงเป็นลูกค่ะ เท่านั้นเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ ที่เหมือนกันมากเลย คือแพ้เสียงดังนะแม่วัยทองค่ะ เสียงทีวีดังไปนิดเสียงคนคุยกันหลายๆ เสียงพร้อมกันจานชามกระทบกัน แค่นี้แม่ก็หงุดหงิดแล้ว เหมือนสมองมันลาบทุกอย่างเข้ามาทีเดียวพร้อมๆกันจนมันล้นนะคะ ส่วนลูกวัยรุ่นค่ะ ก็ไม่ต่างกัน แม่เรียกชื่อนะคะ รอบแรกลูก รอบสองลูก รอบสามลูก เสียงแม่ก็จะแข็งขึ้นนิดนึงเนาะตามจำนวนที่เรียกนะคะ แต่ในหัวลูกค่ะ พอได้ยินเสียงแม่ครั้งที่3ปุ๊บ ในหัวลูกคิดอะไร โอ๊ย แม่ด่ากูแล้วแน่ๆเลยนะคะ และเขาก็จะรู้สึกค่ะว่า โอ๊ย ทำไมทุกอย่างมันน่ารำคาญไปหมดเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก ต่างคนก็จะต่างคิดว่าเสียงคนอื่นดังจังเลย แต่ลืมไปค่ะว่าตัวเองอ่ะก็เสียงดังในใจคนอื่นเหมือนกันนะคะ อีกเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆบ้านต้องพยักหน้าตามนะคะ เรื่องคำถามธรรมดาธรรมดาที่กลายเป็นดราม่าค่ะ แม่ถามลูกว่า การบ้านเสร็จยังลูก อาบน้ำหรือยังลูก ความตั้งใจของแม่คืออะไรคะ แม่เป็นห่วง กลัวทำการบ้านไม่ทัน หรืออยากให้ไปอาบน้ำจะได้สบายตัวจะได้พักผ่อน แต่สิ่งที่ลูกได้ยินในหัวคืออะไร ทำไมต้องคอยบอก อะไรๆก็ต้องให้เตือน เริ่มรำคาญตอบแม่กลับมาแบบหงุดหงิดหงุดหงิดซะงั้นนะคะ ทีนี้มาดูมุมของลูกค่ะ ลูกถามแม่บ้าง ลูกถามว่าแม่อาทิตย์นี้ทำไร ความหมายของลูกอาจจะเป็นแค่อาทิตย์นี้แม่จะว่างไหมเผื่อออกไปเดินเล่นไปพักผ่อนกัน แต่ในหัวของแม่ค่ะ อาจจะแปลเป็นอีกแบบว่า โอ๊ย วันหยุดจะไม่ให้ฉันพักบ้างหรือไง คิดแต่จะเที่ยวคิดแต่จะใช้เงิน เห็นไหมคะคำมันสั้นๆง่ายๆค่ะ แต่ความหมายที่แต่ละคนคิดเองเออเองในหัวนี่แหละค่ะ ที่ทำให้บรรยากาศในบ้านมันระอุนะคะ แอบกระซิบถึงวัยรุ่นเบาๆนะคะ ที่ลูกวัยรุ่นชอบแซวแม่ว่าแม่วัยทองแน่ๆเลย เหวี่ยงเก่ง ยอมรับ บางวันแม่ก็เหวี่ยงจริง เหนื่อยจริงนะคะ แต่ก็ขอแอบกระซิบกับวัยรุ่นเบาๆนิดหนึ่งเหมือนกันได้ไหมว่า เวลาที่หนูบ่นน่ะ ขยันบ่นยังเลย เบื่อ เบื่อ โอ้ยมันจะเบื่ออะไรกันทุกวี่ทุกวันขนาดนี้นะ ไม่อยากคุยกับใครเลย หงุดหงิดทั้งวัน ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อาการแบบนี้เวลามันอยู่ในตัวแม่ หนูก็บอกว่าแม่วัยทอง แล้วอาการเดียวกันเนี้ย เวลามันอยู่ในตัวลูกเนี่ย ลูกจะให้แม่เรียกว่าอะไรดีนะคะ หรือจริงๆหนูอาจจะอยู่ในโหมด วัยทองเวอร์ชั่นวัยรุ่นไหม หรือมินิวัยทองก็ได้เนาะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้จะบอกว่าใครผิดใครนิสัยไม่ดีนะคะ แค่จะชวนให้คิดค่ะว่าเราทุกคนมีวันที่อารมณ์มันไวกว่าปกติ ทั้งแม่ทั้งลูกแหละนะคะ อันนี้คำถามค่ะ แล้วเราแม่ลูกจะทำยังไงกันดี ให้บรรยากาศในบ้านมันไม่พังนะคะ ลองปรับกันเองแบบนี้ดูไหมคะ ลูกลองไม่รีบแปะป้ายบนหน้าแม่ว่าแม่วัยทองน่ารำคาญ ลองคิดใหม่สักนิดว่าแม่ ก็แค่เหนื่อยเอาแก่ด้วยแหละแล้วก็เหนื่อยด้วยวันไหนลูกอารมณ์ไม่ดีแม่ก็จะพยายามเหมือนกันนะจะพยายามไม่รีบตัดสินว่าลูกมันดื้อมันใจร้อนมันพูดไม่รู้เรื่องนะคะ แม่จะลองคิดแค่ว่าวันนี้ลูกก็แค่ยังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่เก่งเท่าเราเท่านั้นเองนะคะ บ้านหนึ่งหลังค่ะมีทั้งวัยทองของแม่นะมีวัยว้าวุ่นของลูกนะคะถ้าไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ยมันก็จะล้าไปทั้งบ้านจริงๆนะคะแต่ถ้าวันนี้แม่ลองใจเย็นขึ้นอีกนิดลูกลองไม่สวนกลับแม่แรงเท่าเดิมอีกหน่อยนะคะแค่คนหนึ่งคนใดนะเป็นเบรกให้แก่กันและกันบรรยากาศในบ้านก็จะเบาลงเยอะเลยค่ะแม่ไม่ได้จะบอกนะคะว่าแม่ถูกลูกผิดหรือวัยทองแย่กว่าวัยรุ่นนะคะแต่อยากชวนให้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะลองแอบถามตัวเองเบาๆนะคะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กำลังจะแซะแม่อย่างเดียวนะแต่เรากำลังเห็นเงาตัวเราเองอยู่ในอารมณ์ของแม่ด้วยนะคะใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า กูก็แอบวัยทองเหมือนกันเนาะเมนไม่เมนก็เหวี่ยงได้เหมือนกันเนาะนะก็คอมเมนต์วัยทองด้วยคนไว้หน่อยได้ไหมคะจะได้รู้ว่าบ้านเราไม่ได้เป็นบ้านเดียวที่แม่ลูกผัดกันเป็นวัยทองนะคะ